โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมทายาพระพุทธเจ้าศาตนายะณมณีลคลายศริสัจจคุตตมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาทิโนนะ ดูดักบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาอคีตานุวรังคันกังสีวดีจะมหเทรัะหางวันธานิจุระโตหางวันธานิทาตุโยหางวันธานิสักรโสภุดด um ังธรมะสังฆาปูเชมิภุดดังชีวิตังเมปูเชมิธรรมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตตางในปูเชนี้กับพระหกขั้นพุทธังวัน,านทามิธัตมังวันทามิสังฆังววทามิครูอุปชาอาจารย์คุนัวนวทามิมาตาปิตุคุณนันวทามิาพระไตรปิธาคุนัวนวทามิ สมมาทานสี่ห้านะโมตัสสะอะคัวโตอะลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะคัวโตอะลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะคัวโตอะลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังคังสระนังพชามิทุติยมปิกอุตังสระนังพชามิทุติยมปิธรรมังสระนังพชามิทุติยมปิสังคังสระนังพชามิตัติยมปิกอุตังสระนังพชามิตัติยมปิธรรมังสระนังพชามิตัติยมปิสังคังสระนังพชามิ ปานาติปตาเวรมณีสิกขาพัทั์สมาธิยามิอจินาทานาเวรมณีสิกขาพัทั์สมาธิยามิกาเมสุจาจจาราเวรมณีสิกขาพัทถ์สมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาพัทรมสมาธิยามิ สุราเมระยะมชะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปังปตมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิดิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเรณสุขติยันสิสีเรณโภปรมตา สีเรนน่ะมีพุทธิยันติสัตว์สมาสีรังมิโสทะเยกรรมอาราตนาตาพุทธังอรา,นา,นาราตนาตโรมิีลำบางอรา,นา,นาร,ออราตนานตโรมิสังฆั้อาราตนาตโรมิให้ทุกคนนอ้อมระลึกถึงหลงผุดทั่แล้วว่านะโมโบุติจตโตอาคันติมายาปิปติภะวา นะโมโพธิธัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิธัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวาแล้วให้ทุกคนน well. ้อมละลึกถึงดูดูแล้วว่านะโมพุมธมัทพันยอนะโมพมทธมัทพันยอนะโมพุมธมัทพันยอ คำขอเข้ามาพระรัตนาัยโยโธโสโมหิเตนะพุทธเมิสาปตโตมยาคมะเตปเะตังโตสันตภะพาปันวินัสตุโยโธโสโมหิเตนะธรรมะเิมิสาปตโตมยาคมะเตปเะตันโตสันตัะพาปันวินัสตุ โยโตโสมูหิตเตนะสังคตมิปปาปะโตมายาคมะทัมเมขตันโสสัจปะปาปันวิระตุกคำอธิษฐานแผ่เมตตาให้ตั้งใจเจริญภูมิหารสิแล้วก็คำอธิษฐานว่าพุทธังอนันตังธัมมังจัตวาลัง ตั้งังมิปานะกัตโยโ,โตุกรรมาฐานที่ท่านสอนนั่งขัดสมาธิขาขวาทักขาซ้ายมือขวาตั้งพรับวางบนมือซ้ายให้นิ้วมือทั้งสองจะหลดกันวางบนหน้าตักพอสบายสบาย ปรับกายให้ตรงองังยจต้้งรูกส่วนสูดลมหายใจยาวๆลึกๆสักสามครั้งครั้งที่หนึ่งให้ภาวนาว่าอุทธังสัพัะนังัจฉามิครั้งที่สองภาวนาว่าหัาม 2, มันสัพพะนังอจฉามิ และท้งที่สามอาวนาว่าสัมพังสารานังผัจฉามิจากนั้นจึงผ่อนลมหายใจให้เป็นไปตามธรรมชาติยังไม่ต้องนึกคิดสิ่งใดท,ทําใจให้ว่าวางอารมณ์ทั้งที่เป็นอดีตและอนาคตสักครู่เมื่อลมหายใจเริ่มละเอีย และจิตใจเริ่มโปล่งเบาขึ้นบ้างแล้วจึงค่อยเริ่มบริกรรมภาวนาไว้ระหว่างคิ้วทั้งสองเอาสติมาแตะดูเบาๆแล้วตั้งใจภาวนาคาถาใตสารณภุมดังนี้พุทธังสารานังภาจามิธัมมังสารานังภาจามิ สังพังสาบราังปัจฉามิเมื่อบริกรรมภาวนาจบแล้วก็ให้วกกลับมาเริ่มต้นใหม่เช่นนี้เรื่อยไปมีสิ่งที่ควรทราบเพิ่มเติมก็คือขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่นั้นให้มีสติระลึกอยู่กับคำภาวนาโดยไม่ต้องสนใจกับลมหายใจ คงปล่อยให้การหายใจเข้าออกเป็นไปตามธรรมชาติปราศจากการควบคุมบังคับภาวนาด้วยใจที่สบายสบายและให้ยินดีกับฟงทักุ์ดาธรรมตาสมที่เกิดขึ้นที่จิตเมื่อจิตมีความสงบสว่างก็น้องแผ่เมตตาออกไปโดยว่า พุทธังอนันตังธัมมังจะก,กวารังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุแล้วตั้งใจภาวนาต่อไปเมื่อจิตถอนขึ้นจากความสงบให้ยกเอากายหรือเรื่องหนึ่งเรื่องใดขึ้นคิจารณาโดยน้องไปสู่พระตลัด คืออน,นิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความทนได้ยากและอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนอันเที่ยงแท้เมื่อรู้สึกว่าจิตเริ่มทาาสายหรือขาดกำลังในการพิจารณาก็ให้วกกลักมาภาวนาราถาไตรสารลักษมี เพื่อลืมจิตให้เข้าสู่ความสงบอีกครั้งทำสลับกันเช่นนี้เรื่อยไปจนกว่าจะเลิกก่อนจะเลิกให้อาราธนาจะเข้าตัวโดยว่าสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาอารัปปตาปัเจกานันจะเย่มพักดังอัปบบหานตารัน จะเตเชนะรักขันอันทานิสัพโสพุทธังอธิษฐามิรามังอธิษฐามิจางฆังอธิษฐามิแล้วจึงแผ่เมตตาอีกครั้งโดยว่าเช่นเดียวกับที่กล่าวแล้วในตอนต้นการภาวนาน,นี้